สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกันวันนี้ 21 มิถุนายน 2564 ครับ นำข่าวดีมาบอกอสมครับ ในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ครับอสมจะได้รับเงิน 2 วัน 2 รายการครับ รับวันที่เท่าไหร่บ้าง ฟังครับ รับวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 ครับ เป็นรายการที่ 1 เป็นค่าป่วยการอสมเดือนมิถุนายน 2564 วันที่ 15 กรกฎาคมครับ โอนเข้าบัญชี นี่คือวันที่ 1 ที่จะได้รับเงินนะครับ วันที่ 2 20 กรกฎาคม 2564 เป็นรายการที่ 2 ของเดือนนี้ 20 กรกฎาคม 2564 รับอีก 500 บาท เป็นค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ของเดือนมิถุนายนนะครับ ทั้งหมดก็จะได้รับเงิน 2 วัน 2 รายการรวม 1,500 บาท ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าครับ กับอสมทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ